มาพบกันในคลิปแนวทางนิเคอิภาคบ่ายนะครับ ประจำวันศุกร์ที่ 26 มกราคมนะครับ ก็มารุ้นกันรอบสุดท้ายครับของนิเคอินะครับ เมื่อเช้าก็จับแม่นมากครับ 8 4 5 เอา 5 มา 8 มา 4 ทำไปได้ครับ ก็เปิดบ่ายผมทำตัวเปิดที่บวกครับ 23560 ครับ 23560 เลขเหลือจากตัวเปิดเช้านะครับ 279 ครับ 279 ถ้าใครสังเกตโดยดีเลขเหลือส่วนมากจะมาครับ ส่วนมากจะมานะครับ มีวันไหนที่ไม่มาผมขอดูแป๊บมีวันอังคารที่ไม่มาวันเดียวนะครับ ก็ บาอาไซตีบ่ายบ่ายนี่เด่นมา 4 วันติดครับ คือมาทุกวันบ่ายนะครับ ขอให้รอบสุดท้ายมาต่อแล้วกันครับ ถามว่าเลขเหลือชอบไหมเลขเหลือก็ชอบนะครับเรื่องของเรื่องคือผมจับที่บวกนะครับ ถ้าลงลบก็เบาๆแล้วกันครับ บ่ายนี้เด่นสุด5ครับ วิ่งบนรุ่นล่าง5ครับ น่าจะคล้ายๆชุดเมื่อเช้าครับ วิ่งบนรุ่นล่าง5นะครับ วิ่งบนรุ่นล่าง5สักครู่ครับสักครู่ ลบลบลบบวกบวกบวก9 9 9โอเคครับ ชอบ5ครับ3คู่ที่ผมเล็งไว้ก็จะมี 2550 ครับ 2550 ถ้าชอบตามแล้วกันครับ ถ้าไม่ชอบผ่านนะครับ 7500 นะครับ แล้วผมก็เอาเลขเหลือ 279 และไปจับตรงกับตามตารางมันจะได้คู่นี้ครับ 2779 ครับ 2779 นะครับ แล้วก็แถม 95 ครับ ก็เป็น 6 หางครึ่งแถม 95 ไว้นะครับ แถม 95 ไม่พิมพ์นะครับ 100 มา 2 ครับ3ตัวนะครับ 295 225 255 275 227 277 250 220 200 แล้วก็ 279 นะครับสำหรับนิเคอิบ่ายได้แนวนี้นะครับ จับที่บวกนะครับ ถ้าลงลบก็นั่งดูหรือตามไปเบาๆครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ สัปดาห์นี้เป็นเช่นไร ก็ ยังไงพูด <laughs> สัปดาห์นี้ ใครไม่สมหวังเจอกันสัปดาห์หน้าครับ โอเคครับ แต่ขอให้สมหวังรอบสุดท้ายแล้วกัน เพราะว่าเด่นมันเดินมา 5 รอบติดบ่ายนะครับ สวัสดีครับ